รู้สึกอบอุ่นดีค่ะ แบบเออพอเป็นหลานเราด้วยอ่ะเราก็หลงไปหมดเลยอ่ะ
น่ารักดีครับ แล้วก็ผมดีใจที่นิชามีความสุขครับ ดีใจที่ครอบครัวนิชาแบบ พลังงานเต็มไปด้วยความรักความอบอุ่น แล้วก็ความใส่ใจ
ก็เขาเป็นคนใส่ใจคนรอบข้างอยู่แล้วค่ะ
น้องน่ารัก
เป็นเป็นสิ่งที่ที่พี่โน่เป็นมาตลอด มันยังไม่ใกล้เร็วๆนี้อย่าอย่าพึ่งดีกว่าค่ะ
โอ้ผมว่าถ้าผมจะเซอร์ไพรส์เขาเขาตามผมไม่ทันหรอกครับ
ว้าว อ๋อนี่เข้าเรื่องแล้ว
เอาเรื่อง เข้าเรื่องเลย
อืมครับ
เชียงใหม่
ค่ะ
<laughs>
ไปหาหลานมามีความสุขมากค่ะ
ครับ ครับ
เห็นว่าเป็นหลานคนแรกในครอบครัว
ใช่พี่โน่ ใช่เป็นหลานคนแรกในครอบครัวค่ะ มีความสุขมาก
ครับ
พี่โน่ก็ไปด้วยไปรับขวัญหลาน
ครับ
รับขวัญเป็น
กำไล
อ๋อ
กำไล กำไลเท้า กำไลข้อเท้าครับ ก็วันนั้นพานิชาไปดูหนังไงครับ แล้วก็ ตอนแรกจะไม่ได้ไป เพราะว่าผมต้อง ผมมีคอนเสิร์ต ใช่ใช่แต่ว่าก็เลยให้นิชาคุณแม่นิชาช่วยรีบจองตั๋วด่วนครับ จะได้บินไปด้วยแต่เราต้องบินแล้วก็กลับเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยพกเอากำไลข้อเท้าไปให้หลานด้วยครับ
อืม
อืม
อย่างนี้นิชาเป็นไงบ้างหลานคนแรกของ
ตื่นเต้นค่ะ ที่บ้านก็ตื่นเต้นกันทุกคนเหมือนแบบว่า ไม่เคยได้เจอประสบการณ์นี้กัน ใช่ค่ะ คือก็มีความสุขแต่ว่าพี่พี่สะใภ้บอกว่ามีความสุขแบบหนักๆก็คือแบบว่าไม่ค่อยได้นอนเท่าไหร่
ครับ
ค่ะ แต่ก็ก็ทุกคนมีความสุขมาก อืม
แสดงว่าทั้งพ่อทั้งแม่ก็คือแบบว่าชุ่มฉ่ำกันทั้งบ้านเลย
อืม
ใช่ค่ะ พ่อแม่ตายายแบบญาติญาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีความสุขกันมาก
แต่คนโฟกัสเรื่องการอุ้มหลานของพี่นิชาอุ้มเป็นมืออาชีพมากเลยค่ะ
ๆหรอ อ๋อ เราเล่นละครมาเยอะไงเรา
เอออ๋อเหรอเออแต่ว่ามันการอุ้มแล้วก็นอนแบบสงบมาก
มันมันมันเรียนมาไหมหรือว่าก่อนหน้านี้มัน
ไม่ ไม่หรอกค่ะ จริง ๆ ภาพที่ทุกคนเห็นคือแม่มาจัดแจงให้แล้ว
อ๋อเหรอ
เพราะว่าหนูแบบกลัวมากเพราะว่าเพิ่งคลอดด้วยแล้วแบบคอน้องยังไม่แข็งแรงอ่ะ
อืม
หนูก็ไม่กล้าหนูก็แค่ทำมืออย่างเงี้ยแล้วให้แม่เอามาแบบ
เออ
วางให้อะไรเงี้ยเพราะว่ากลัวอันตรายค่ะ แบบยังยังไม่ค่อยกล้าอุ้ม
แรกมันเป็นยังไงบ้างกับการที่เป็นเด็กจริงๆแล้วเราก็อาจจะแบบว่า
เป็นเด็กจริงๆเหรอ
เออ
ก็ก็รู้สึกรู้สึกอบอุ่นดีค่ะแบบ
อืม
เออพอเป็นหลานเราด้วยอ่ะเราก็หลงไปหมดเลยอ่ะ
เออหนูก็จะติดหลานอยู่เหมือนกันเพราะว่าน้องก็อยู่นิ่งแล้วเหมือนแม่แท้ๆของน้องเลยจริงรูปรูปภาพมันสื่อสาร
อันนี้ อันนี้ใครพูดคะ
รูปภาพสื่อสารจริงๆ
อ๋อ
ตีภาพเหมือนกันตีจากตีความจากภาพ
ค่ะเอออืม
อ๋อเขาตีความจากภาพภาพมันเป็นอย่างนั้นอ๋อไม่ไม่ก็
รีวิว
เออพี่โนเห็นยังไง เป็นยังไงบ้าง เราเห็นตอนเขาอุ้มไหมหรือว่าเราเห็นแค่ภาพเขาสื่อสารออกมา
อันนั้นน่ะ คือทุกคนเห็นภาพที่มันสำเร็จแล้ว
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าทุกคนอยู่กับผม ตอนที่เขาพยายามปฏิเสธ เพราะว่าเขากลัวเด็กตก คือก็น่ารักนะครับ น่ารักครับ แล้วก็ดีใจครับ ได้ไปเจอคุณตาคุณยายของนิชาที่เชียงใหม่ด้วย แล้วพอผมเห็นว่า เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พ่อพ่อแม่ของแฟนเฟิร์สอ่ะ
อืม
พ่อแม่ของผู้หญิง ก็มารวมกันเป็นครอบครัวใหญ่อะครับ
ใช่มาช่วยกันดูแล
ใช่แล้ว ใช่แล้วก็ช่วยกันเลี้ยงเลี้ยงเด็กคนหนึ่งอะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่ามันมีคุณค่าจังเลย อบอุ่นจังครับ ก็ดีใจดีใจกับนิชาครับ
อืม
แล้วก็รู้สึกภูมิใจด้วยครับ ทุกๆครั้งที่เวลาไปบ้านนิชาแล้วเราเห็นบ้านเขาอะแล้วเรารู้ว่าเนี่ย
อืม
เนี่ยคือคือมาจากแรงของผู้หญิงคนหนึ่งอะที่ดูแลครอบครัวได้ดีขนาดนี้อะไรครับ เราก็รู้สึกรู้สึกภูมิใจไปไปด้วยครับ ชื่นใจแทนนิชาครับ
พี่โน่ดูหน้านิชาลุ้นสิครับเวลาเวลาพี่โน่ตอบ
ขอบคุณค่ะ
ตอบเมื่อกี้
ทำไมอะครับ
เฮ้ยก็
จริงๆ ตาเป็นประกายจริงๆอ่ะเดี๋ยวไปดูในไลฟ์สดเลยไม่เมื่อกี้นิชาแบบว่า
อย่าแซวอย่าแซว
ครับ
ก็แบบว่ารอฟังไงคะว่าเขาจะพูดอะไร
ไม่เป็นไงคำตอบมันรู้สึกแบบว่าเรา
ก็
ชื่นใจครับ
ใส่ใจในครอบครัว
ขอบคุณ
ครอบครัวของเรา
พี่สะใภ้
อืม
ก็เขาเป็นคนใส่ใจคนรอบข้างอยู่แล้วค่ะเป็นเป็นสิ่งที่ที่พี่โน่เป็นมาตลอดค่ะใช่ก็ขอบคุณค่ะขอบคุณที่
เขาน่ารัก ขอบคุณครับ
พี่โน่แบบว่า
แบบว่า ไปที่บ้านด้วย
ครับ
เมื่อกี้พี่โน่บอกเห็นนิชาอุ้มก่อนที่จะเป็นภาพมันเป็นยังไงบ้างเราลุ้นแทนไหม
ครับเขาก็ตอนแรกเขาก็กลัวครับ แต่ว่าพอแม่ยุ้ยเนี่ยครับโปรมากนะครับ ถือว่าแบบมีประสบการณ์จากการเลี้ยงทั้งนิชา พี่ชายนิชาน้องสาวมาแล้ว แล้วเป็นพยาบาลด้วย ก็เลย
ผู้ชำนาญการ
ใช่เทรนให้นิชาในเวลาอันสั้นนะครับ ก็ทำให้เห็นภาพภาพใช่ครับ ก็ออกมาเป็นภาพที่ภาพที่ชวนเข้าใจผิดเป็นอย่างยิ่ง
เข้าใจผิด
ครับ
เพราะว่ามันดีเหลือเกิน
เออพอคนมาแซวเยอะๆพี่โน่รู้สึกไงแบบว่าอุ้ยอ้าวนิชาก็โปรเหมือนกัน
เหมือนกันนะ
โอ้
<laughs>
เหมือนกัน
ทุกคนไม่เห็นเบื้องหลังไงคะ
เออตรงนี้พี่โน่เขินแทนไหมหรือว่ามันดูรู้สึกยังไงแบบ
ครับ
professional เหมือนกัน
ผมว่าน่ารักครับ น่ารัก
อุ้มหรือว่านิชา
ทั้งคู่ครับ ทั้งคู่ผมว่าน่ารักดีครับ แล้วก็ผมดีใจที่นิชามีความสุขครับ ดีใจที่ครอบครัวนิชาแบบ พลังงานเต็มไปด้วยความรักความอบอุ่น แล้วก็ความใส่ใจนะครับ หลังจากที่ผมมาใช่ไหมแล้วเราต้องต้องกลับเลย ก็ได้แบบได้เจอกับพ่อแม่ของแฟนนิชาขับรถมาจากน่านอย่างเงี้ยครับ แล้วก็กำลังจะขับกลับไปอีกหกชั่วโมง แต่แววตาทุกคนมีความสุข แล้วก็คุณย่าร้องไห้ครับ แบบแบบไม่อยากไกลหลาน
อื
ผม
เธอหลานเธอหลาน
ม
ใช่ผมก็รู้สึกอ่าคุณยายครับ
คุณยายคุณยาย
ผมก็รู้สึกดีใจครับ ขออยากอยากเห็นภาพ แบบเนี้ยที่มันเกิดขึ้นกับครอบครัวของณิชาแบบเนี้ยไปนานๆครับเพราะว่าตั้งแต่ที่เรารู้จักกันมาก็เราอยากเห็นณิชามีความสุขครับ
อืมอันนี้เป็นครั้งแรกป่ะที่เจอครอบครัวใหญ่ขนาด
อืม ไม่ครับผมไปจริงๆผมเคยขี่มอไซค์ไปไปคนเดียวครับ
ไปเองใช่ค่ะ
ไปเชียงใหม่
ไปหา
ไปเอง
นิชา
ณิชาไม่เกี่ยว
ไปหาตากับยาย
ใช่ณิชาก็อยู่กรุงเทพไป
ค่ะใช่
ครับ
เราชิงไปเหรอคะ
ใช่เพราะว่าเราเราคุยกับญาติเขารู้เรื่องกว่าคุยกับเขา
เอา
ผม
ยังไงแปลกๆเออ
ผมผมผมล้อเล่นผมล้อเล่นก็คือครับผมก็คิดถึงไงครับคิดถึงก็มีไปหาบ้างครับแล้วก็ทั้งตาณิชาทั้งคุณตาทั้งคุณพ่อแล้วก็พี่ชายก็ชอบฟุตบอล
อ่า
ก็จะคุยกันเรื่องฟุตบอลใช่ครับ
ถามว่าอะไรไม่เคอะเขินหรอเพราะปกติคือถ้าไปบ้านฝ่ายหญิงก็ต้องมีผู้หญิงไปด้วยจะไม่เคอะเขินแต่ที่พี่โน่ไปเองเลยโดยที่ไม่ต้องมีผู้ไป
ขอมอบเวทีนี้ให้กับพี่โน่นะคะ
เพื่อนกันอยู่กันก่อน
เคอะเขินไหมหรือว่ายังไงหรือว่าเราเข้าได้ดีกว่า
เราไปด้วยความบริสุทธิ์ใจครับครับก็ไม่ไม่จริงๆผมไปเคยไปมาก่อนแล้วเคยไปมาแล้วครั้งหนึ่งไง
อืมอืมอืม เคยเจอมาแล้ว
เคยเจอมาแล้วแล้ว
ตอนนั้นแวะเข้าไปเยี่ยม
ใช่ครับแล้วเวลาคุยโทรศัพท์เวลาเจอกับณิชาแล้วณิชาคุยกับที่บ้านเราก็จะโผล่ไปสวัสดีคุณตาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ภาพนั้นมันออกมาหลายคนก็แซวเป็นเรื่องปกติที่ต้องแซวว่าอ้าวมันมันต้องเวลามันมาแล้วล่ะ
เออ
อันนี้ชาจะมาคำตอบพี่โน่ก่อนหรือว่านิชาจะตอบก่อนลูก
ผมว่าให้ณิชาตอบก่อนดีกว่าครับ
เออพี่นิชามาเลย
คำถามคืออะไรนะคะ
คำถามคือภาพในคนก็ต้องแซวไงว่าม้าชำนาญขนาดนี้มันต้องถึงเวลาแล้วล่ะ
เอาแล้วแหละ
ยังค่ะยังค่ะอย่าอย่านะมันเป็น <laughs> มันเป็นเรื่องที่มันยังไม่ใกล้เร็วๆนี้อย่าอย่าพึ่งดีกว่าค่ะใช่เราเราต่างคนต่างทำงานกันเต็มที่มากๆอะไรอย่างเงี้ยถ้าวันนั้นมันจะมาถึงเดี๋ยวว่ากัน
อืมครับ
กังวลพี่โน่ไหม
กังวล
ผู้ชายอยู่ความคาดหมายนะ
เออ
ถ้าเขาพร้อมปุ๊บเขาไปก่อนนะ
ไม่กังวลค่ะเพราะว่าเราคุยกันทุกเรื่อง
เออพี่โน่เหมือนมีอะไรจะพูด
หนูมั่นใจ
พี่โน่รู้สึกไงอะเขาพูดแบบนี้เราสิ่งที่เราเตรียมเซอร์ไพรส์ไว้มันจะ
ครับ เตรียมอะไรเตรียมเซอร์ไพรส์อะไร
โอ้โห เนี่ยแล้วเดี๋ยวข่าว
หาเรื่องหาราว
ไม่สิ่งที่เราสิ่งที่เรามันต้องมีคิดไว้ไงพอเขาพูดมาอย่างนี้แล้วมันมันจะทำมั้ยถ้าต้องเซอร์ไพรส์เขาจริงๆอ่ะครั้งหนึ่งในชีวิตของผู้หญิงนะ
เออ
คนรู้สึกว่าภาพมันได้แล้ว
โอ้ยคือในความเห็นของผมครับคือเขาก็ยังต้องบินต่างประเทศเกือบทุกเดือนนะครับเป็นช่วงเวลาที่ณิชามีความสุขกับงานครับแล้วกำลังทำตามความฝันของตัวเองอยู่ครับรวมถึงตัวผมเองด้วยนะครับถ้าถ้ามีวันนั้นนะผมไม่กล้าทำเกษตรศาสตร์แน่
โอ้
เพราะว่า
ผมจะไม่กล้าเอาลูกมาเสี่ยงแน่เลยครับครับครับดังนั้นผมคิดว่าในช่วงเวลาเนี้ยทั้งทั้งณิชาทั้งผมเราทำหน้าที่ของตัวเองทำตามความฝันให้ให้เต็มที่ถ้าวันหนึ่ง
อืม
มันใช่มันถึงเวลาก็
เดี๋ยว
ก็ว่ากันครับ
ใช่
ไม่งั้นพี่ต้องขออนุญาตสมมติอนาคตต้องเซอร์ไพรส์เขาคิดว่าผู้หญิงคนนี้เซอร์ไพรส์ยากไหมอ่ะ
อืม
มันก็ไม่เซอร์ไพรส์อะสิ
ไม่ถามดูไงเผื่อเขาจับทางไม่ถูกไงว่าเพราะว่านิชาบอกทุกทางแล้วคุยทุกเดือน
อ่า แผนซ้อนแผนพี่ลิตา
เออ
โอ้ผมว่าถ้าผมจะเซอร์ไพรส์เขาเขาตามผมไม่ทันหรอกครับ
อุ้ย
ว้าว
ไง
ถ้าถ้าถ้าผมจะเซอร์ไพรส์นะครับอืม
ฉัน
ก็
ถ้าถ้าเออ
ใจเย็นมันยังอันเนี้ยคือ
หมายถึง
ไม่ถูกเลย
พี่สาว
เมื่อกี้ที่ชาบอกรู้ทุกทางรู้ทุกทางรู้ทุกมุม
มันมัน มันสมมติไกลเกินมา
ครับ
คิดไม่ออก <laughs> คิดไม่ทันอะ
ผมว่าตอนเนี้ยเรา
เขามีพิรุธนะเขามีพิรุธนะเขาเลิกลากนะถ้ามันจะต้องสมมติที่ผ่านมาถ้าต้องเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
นิชาว่า sense ปุ๊บปั๊บ
ผมว่าตอนเนี้ยเราเรา โฟกัสโฟกัสกับกับงานของเราก่อน
ตอนนี้เราเขินนะ
ครับ อืม
แต่เรียกว่าเหมือนคู่เราไม่ไม่มีกรอบระยะเวลามา
ไม่เอาค่ะแบบไม่กำหนดดีกว่าเราปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไปแบบตามธรรมชาติเวลาอะไรก็ตามเดี๋ยวมันมันมาถึงเราก็
อืม
อ่า
วันนั้นมันก็จะเป็นวันที่ทุกคน happy ที่สุดค่ะ
ครับ
อะไรฝากถึงกิจกรรมกับฝากผลงานน้องๆในอนาคตไม่ช่วยกันอีกหนึ่ง
ครับก็ฝากด้วยนะครับกับ Extra Chromosome เนอะน้องๆทุกๆคนนะครับถ้าคนไทยทุกคนช่วยกันดูแลกันนะครับสนับสนุนผลงานช่วยกันทำสิ่งที่ดีๆสังคมมันก็จะน่าอยู่
อืม
ครับ
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะสนับสนุนแล้วก็ให้โอกาสน้องๆกันเยอะๆนะคะ